กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไร นา การเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ย